กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจถั่วคนเดิมกันอีกแล้วเนาะทุกคน อ่าวันนี้เรามาอยู่กับภาคซุปเปอร์สตาร์นั่นเองนะทุกคน เออก็วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วยอีกหนึ่งคนเนาะเออ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เจจะใช้เป็นปืนตัวนี้เลยเนาะทุกคนแต่ว่าจะเป็นเบ็ดต่ำที่สุดนะทุกคน เออวันนี้เราจะ เก็บทรัพย์ต้นปีนะจ๊ะ ช่วยแม่หน่อยเนาะมาซ้อนมอไซค์ น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด โอ้โหแมงกะพรุน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคูณมาอีก ยังไงต่อเฮ้ยได้แล้ววะ เรียบร้อยแดคูล่า มาวะ คูณมาเอ้ยโอ้โห หวังคูณนะเนี่ย หวังคูณ เออโอ้โห What the fuck สอนภาษาชอบ โอ้โห มาอีกแล้วหนึ่งดอก เอ้ยคูณถึงร้อยหรือเปล่ายังไงต่อเอ้ย มารอบนี้ วัดกันไปเลยเอ้ยยังไงต่อเรียบร้อยตกเป็นของเราเออขอบคุณนะที่ช่วยยิง ขอบคุณนะจ๊ะ เฮ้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  เอ้ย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 ไหลมาเออเร็วเร็ว ว้าว ว้าวว้าวว้าว เป็นไงล่ะได้คูณเก้าอ่ะทุกคน โอ้แปดร้อยกว่าบาท เย็ดโด วันนี้จะรับทรัพย์กี่บาทดีทุกคน เออสี่พันห้าพันไปเลยปะ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหปืนของเขาแม่งแรงจริงว่ะ เออ คูณไปเลยจ้า เอาซิเอาซิ เอ้ยยังไงต่อยังไงดี โอ้โหแม่งไหลแบบ แล้วจะ ทำยังไง เฮ้ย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  โอ้โหคูณสองอะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบใหม่ ยิงหมดไม่สนอะ เมื่อวานเมื่อคืนก็คือเขาดาวหนักหน่วงมากทุกคนง่วงนอนมากเลยค่ะเจเนี่ย อุ้ยทำไมปลาบูชายันไม่แตกวะ เออกุ้งมา เหมือนจะไม่ถึงร้อย เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว เยโด เยโด มาอีกหนึ่งโอ้ my god ว่าจริงบ่ ห้าสิบแปดบาท มีลุ้นนะทุกคนในรอบแบบช่วงกลางกลางเกมแล้วก็ถึงถึงแบบปิดเกมเลยเนาะก็คือ มีสิทธิ์ได้เยอะนะเออเพราะว่าเปิดเกมมาค่อนข้างดีเนาะ เราจะค่อยๆเดินเกมไปแบบว่า ระมัดระวังนะจ๊ะ วันนี้เราจะเอาซับกลับมา จะหลับไม่ได้เลย อ่ะ มาอีกแล้ว ซอมบี้ เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว ฮู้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  เออแต่อย่างต่อเนื่องฮะ เราเลือกเบ็ดน้อยนะทุกคนมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ ได้เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ว่ากำไรมาหน่อๆมากเลยทุกคนจะสี่พันแล้ว Oh my god โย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  โยโยโย ไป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  ที่สองของใครฉันไม่ต้องการ โอ้โห สวยมากอะทุกคนรอบนี้คือแบบมาปังเวอร์ ว้ายซุปเปอร์สตาร์ของฉัน เอ้ยมาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเราได้ตัวบอสดีมากเลยนะทุกคนวันนี้ ไปต่อไปไป เออเออมาอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง สวยพี่สวย เยเดอร์ เออถ้าเราเลือก bet สองมันก็จะแบบอู้หลายบาทนะหลายร้อยเลยแหละแต่ว่าเราเลือก bet ต่ำเนาะห้าสิบตังค์อะทุกคนแต่ว่านี่สี่พันแล้วนะคะแค่เลือก bet ต่ำๆอย่างแค่นี้นะมามาสี่พันนะทุกคน อ่า ปูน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  เออเออหือแตกมาแบบ กระจัดกระจายมากคุณพี่คุณแม่ขอลองแล้วยังไงต่อว้าว สวยพี่สวยโอ้โห ไม่ห่วงอะไรแล้วทุกคนคือแบบ วันนี้มาดีมากไม่ห่วงอะไรแล้วเออ เอ้ย โหเอาจริงดิ มาว่ะ โหตัวบอสนี่สุดสุดสุดปังมากเลยอะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า เขาจะให้มังกรเรากี่รอบนะทุกคน เอ้ยปลามันหนึ่งแล้วยังไงต่อ ลุ้นลุ้นลุ้น เรียบร้อยมังกรมาอีกแล้วทุกคนไป จกมาอีกจกมาอีกเร็วจกมังกรมาอีกขอมังกรหน่อยลูกเพ่ อันนี้คือป่าคู่ใจของ เอ่อพี่โลนเขานะทุกคน เออสามร้อยทุกคนรอบนี้อุ้ยปังมากคุณอา สี่พันกว่าจ้ะจุกๆอ่ะนี่มีธงมีแถม ยังไงนี่เป็นไงล่ะปุ้งปังสะบึ้มหึมเลย รอบนี้ต้องมารอบนี้ต้องมายังไงยังไงไม้แตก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  อุ้ยแต่ปลาวงนี่แตกกูดีจัดเลยว่ะลูกพี่ เออ สวยพี่สวย มาอีกแล้วทุกคน คนข้างๆช่วยยิงนะคะแต่เจได้ หวานเจี๊ยบ อ่ะไปดูการคูณให้อีกเท่าไหร่ รอบเมื่อกี้ก็สามร้อยนะทุกคนรอบนี้จะกี่ร้อย โอ้โห มังกรสีรุ้งมาว่ะทุกคนคูณมาเพิ่มอีกสองนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว บวกไปอีกหนึ่งเป็นสี่ยังไงต่อ เฮ้ย คูณห้าแล้วนะเนี่ยทุกคน จะมาอีกหรือเปล่า เอ้ย ยังไงต่อโอ้โหมีจกอีก โอ้โห ปังมากเกินไปหรือเปล่าพี่โหลน เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห จะคูณกี่รอบวะเนี่ย โอ้โหบวกเงินมาแบบรัวๆเลยนะทุกคน คูณเจ็ด เก้าร้อยเยดโด สุดสุดสุดปังมาก ว้ายสี่พันแปดทุกคน ความรักไม่ตกถึงใจนานแล้ว เฮ้ยทำไมวันนี้ตัวบอสแตกดีเวอร์มากเลยอะทุกคน โอ้โหมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งร้อย เอ้ยเอ้ยมีสิทธิ์ได้นะจ๊ะปลาหมึก โอ้โหทางเขาคุณ สามร้อยกว่าเลยทุกคน โอ้โห เจก็จะหลับให้ได้เลย ติดหนึบติดหนึบติดหนึบออนไลน์อ่ะ เป็นแฟนพันท้อทั้งรักทั้งท้อก็รออยู่แล้ว คูณมาอีกฮะเอวยาวว่าแดคูล่ามาแล้ว รอบนี้จะได้บ่เนาะพ่อหนุ่มแดคูล่า สุดสัดมากรอบนี้ โอ้โหปังปุริเย่เกินไปหรือเปล่าคุณพี่ ว้าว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  สุดๆไปเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ คือ ให้ให้เก่งมาก ไม่ได้ให้คนเดียวนะจ๊ะ คนที่เล่นด้วยก็คือ เงินเพิ่มนะจ๊ะทุกคนของเจ๊เงินยังไม่ได้ลดไปเยอะอะไรขนาดนั้นทุกคน โอ้โหคือแบบให้ดีเกินไปหรือเปล่า อุ้ย มาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห สุดเกินลูกพี่ อ่าคูณมาอีก เยสโด เกินไปหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย เอ้า เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โอ้เขามีแบบนี้ด้วยเหรอ ว้ายสี่ร้อยเก้าสิบกว่าบาท อ่ะทุกคนอุ้ยวันนี้ได้มาฉ่ำๆเลยทุกคนวันนี้ก็ ห้าพัน ได้แล้วอ่ะทุกคน เอออ่ะ เจก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่าคือแบบอุ้ยได้จุกๆแล้วทุกคนเนาะเอออ่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะก็เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เป็นกำลังใจเจด้วยวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีจ้า